เธอจะละลายให้น้ำแข็งเล็กลงแต่มันเย็นมากอย่างที่เห็นเลย ตอนนี้เอมม่ากลายเป็นน้ำแข็งเสียเอง ยังดีที่โค้กของเธอยังอร่อยอยู่เย็นแต่อร่อย แมรี่จะไม่ทำพลาดเด็ดขาดและเธอก็มีที่คีบน้ำแข็งและแค่หนึ่งชิ้นก็พอแล้ว แก้วยักษ์ก็ต้องใช้หลอดยักษ์ด้วยเจ๋งมากๆ พวกเธออยากลองเหมือนกันไหมล่ะ เอมม่าไม่อยากนั่งรอเฉยๆเธออยากทำอะไรสนุกๆยิ่งใส่น้ำแข็งเยอะๆก็ยิ่งอร่อยใช่ไหม ดูสิว่ามันจะออกเป็นยังไงน้ำโค้กแข็งเป็นน้ำแข็งเลย แต่แมรี่เดือดจัดเลย โอ้ว้าวนี่มันค่อนข้างรุนแรงนะ เอานี่ไปเลย อย่ามาแหยมกับแมรี่เมื่อเป็นเรื่องโค้ก